สวัสดีค่ะ เห็นเราสองคนถือกระทงแบบนี้ ใช่แล้วค่ะ วันนี้เป็นวันลอยกระทง
กระทงที่ใช้เนี่ยก็ต้องเป็นกระทงที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมและไม่สร้างขยะให้แม่น้ำนะคะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะชาวกพรเนี่ยใส่ใจสิ่งแวดล้อมมาโดยตลอด ไม่ว่าจะอนุญาตหรือกำกับดูแล เราชาวกพรน้องปันใส่ใจสิ่งแวดล้อมแบบตัวแม่เลยนะ ว่าแต่คืนนี้เราจะไปลอยกระทงที่ไหนกันดี
ก่อนที่จะคิดไปถึงตรงนั้นเนี่ยหนูว่าเรามาดูผลการดำเนินงานในเดือนตุลาคมปี 2567 กันก่อนดีกว่าค่ะ
ไปดูกันเลย
3 ตุลาคม ครบรอบ 22 ปี วันสถาปนากรมอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ อพร.อดิทัศน์ นำผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ บวงสรวงพระนารายณ์ พระภูมิเจ้าที่ และถวายเพลพระ สร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน รับปีงบประมาณ 2568 เป็นผู้แทนกระทรวงอุตสาหกรรม ร่วมเข้าเฝ้ารับเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตามหมายกำหนดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน พุทธศักราช 2567 เร่งรัดติดตามการใช้จ่ายเงินงบประมาณและผลการดำเนินงานของกพร.ประชุมคณะทำงานจัดทำอนุบัญญัติออกตามความในกฎหมายว่าด้วยแร่ ประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนแผนแม่บท การบริหารจัดการแร่ของกพร.ครั้งที่ 1/2567
รกรพลอนันต์ นำทีมเจ้าหน้าที่ศึกษาดูงาน ตามโครงการนำวัตถุดิบประเภทหินฝุ่นและหินคลุก ที่ผ่านกระบวนการโม่ บด และย่อยหิน ประชุมคณะอนุกรรมการ เพื่อเตรียมการร่วมจัดงานกาชาดของกระทรวงอุตสาหกรรม รกรพลยุทธศิลป์ เป็นประธานการประชุมคณะทำงานตรวจสอบการขอครอบครองแร่เหล็ก ภายหลังประทานบัตรสิ้นอายุของบริษัทพาลินจำกัด ครั้งที่ 3/2567
กพร.ได้อนุญาตประทานบัตร 2 แปลง อาชญาบัตรผูกขาดสำรวจแร่ 1 แปลง ประทานบัตรสิ้นอายุ 8 แปลง โดยสามารถจัดเก็บค่าภาคหลวงแร่ได้ 355.31 ล้านบาท ซึ่งเป็นค่าภาคหลวงแร่ประเภทหินอุตสาหกรรม 78.53 ล้านบาท กำกับดูแลการประกอบกิจการอุตสาหกรรมเหมืองแร่และอุตสาหกรรมพื้นฐานให้เป็นไปตามกฎหมาย จังหวัดสุราษฎร์ธานี พังงา และชลบุรี รวมถึงร่วมรับฟังความคิดเห็นของชุมชนในพื้นที่ที่ขอประทานบัตร
ตรวจสอบเพื่อประกอบการพิจารณาขออนุญาตให้เป็นไปตามกฎหมายว่าด้วยแร่ สำรวจพื้นที่ที่ผ่านการทำเหมืองแร่ จังหวัดสระแก้ว
ลงพื้นที่ทวนสอบประเมินสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ CSR Dpim ประจำปี 2567 จำนวน 10 แห่ง ในเขตพื้นที่จังหวัดขอนแก่น กำแพงเพชร นครสวรรค์ ลำปาง อุบลราชธานี พิจิตร และระยอง และสถานประกอบการที่เข้าร่วมโครงการ CSR Dpim Network ประจำปี 2567 จำนวน 2 แห่ง ในเขตพื้นที่จังหวัดลำปาง และระยอง ลงพื้นที่รังวัดตัดเนื้อที่จังหวัดสุโขทัย และรังวัดหาปริมาตรแร่กองแร่ ที่กำแพงเพชร และนครสวรรค์
จัดกิจกรรมเหมืองแร่ปลอดภัยห่วงใยประชาชนปี 8 ในพื้นที่จังหวัดสงขลา พังงา ระนอง และสุรินทร์
จัดสัมมนาเรื่องพัฒนาองค์กรก้าวสู่เศรษฐกิจหมุนเวียน เพื่อมุ่งสู่ความยั่งยืนปีที่ 3 ภายใต้โครงการพัฒนาและยกระดับสถานประกอบการอุตสาหกรรม ให้มีการประยุกต์ใช้เศรษฐกิจหมุนเวียนในองค์กร จัดสัมมนาเปิดตัวต้นแบบเทคโนโลยีคัดแยก Black Mass จาก EV&V Lithium Ion Battery สู่การรีไซเคิลอย่างยั่งยืน ภายใต้โครงการพัฒนาต้นแบบเทคโนโลยีรีไซเคิลแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบครบวงจร
จัดกิจกรรมวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติ พ.ศ. 2567 ร่วมกับเครือข่ายสถานประกอบการเหมืองแร่ภาคเหนือตอนบน ช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมจังหวัดเชียงใหม่
ร่วมกิจกรรมกระทรวงอุตสาหกรรมปลูกป่าชายเลน เพิ่มการดูดซับก๊าซเรือนกระจก ลดภาวะโลกร้อน เนื่องในวันนวมินทรมหาราช 13 ตุลาคม 2567 ภายใต้โครงการจิตอาสา อุตสาหกรรมรวมใจ ดูแลสิ่งแวดล้อม ดินน้ำลมไฟ
กิจกรรมจิตอาสา อุตสาหกรรมรวมใจ ทำความดีด้วยหัวใจ น้อมถวายวันปิยมหาราช 23 ตุลาคม 2567 โดยอพร.นำเจ้าหน้าที่ร่วมปรับปรุงภูมิทัศน์ และถวายสังฆทาน ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม
สำหรับสรข.เจ้าหน้าที่ร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ จังหวัดที่หน่วยงานตั้งอยู่
และนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของผลการดำเนินงานเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวก่อน
ทำไมอะปานอยากไปลอยกระทงแล้วไปลอยกระทงกันดีกว่า
ก่อนที่จะไปลอยกระทงเนี่ย อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ได้ทางช่อง YouTube Dpim Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ